วิธีการใช้งาน E- Voucher Food Panda หลังจากเสร็จสิ้นการชำระเงิน กดที่ปุ่มตรวจสอบรายการสั่งซื้อค่ะ กดเข้าไปที่ E- Voucher ของ Food Panda ที่เราซื้อไว้นะคะ ก่อนเริ่มใช้ E- Voucher ต้องกดเปิดใช้งานก่อนค่ะ แอปพลิเคชันจะแสดง Voucher Code ซึ่งเรานำโค้ดนี้ไปใช้ที่แอป Food Panda นะคะ สามารถเชื่อมต่อแอป Food Panda ง่ายๆ ด้วยการที่เรากดคำว่า Shop Link ค่ะ จากนั้นจะแสดงหน้าจอดังนี้นะคะ เราเลื่อนลงมาที่ด้านล่าง จะมีคำว่า Store กับ Google Play นะคะ เลือกตามระบบปฏิบัติการของมือถือของคุณได้เลยค่ะ ซึ่ง Voucher สามารถใช้ได้กับบริการจัดส่งอาหารและสินค้าจากซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณค่ะ ซึ่ง Food Panda ก็มีดีลส่วนลดมากมายทั้งโปรโมชั่นเด็ดโดนใจ เช่น ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรี หรือ หนึ่งแถมหนึ่ง ทั้งจากร้านแบรนด์ดังเจ้าที่คุณคุ้นเคย และร้านอร่อยใกล้บ้าน ให้ได้สั่งกิน สั่งใช้ สั่งได้ทุกวันกับ Food Panda เมื่อเลือกร้านได้แล้วก็เข้ามาเลือกเมนูอาหารเลยค่ะ เมื่อเลือกเมนูอาหารได้แล้วกดเพิ่มลงในตะกร้านะคะ ต่อมาตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของออเดอร์ให้เรียบร้อย จากนั้นกดคำว่าส่วนลดเพื่อนำโค้ดส่วนลดที่เราซื้อมาจาก moomall มาใส่ในช่องส่วนลดค่ะ ซึ่งส่วนลดที่ได้ก็จะมีมูลค่าเท่ากับราคาที่เราซื้อมาจากแอป moomall เลยนะคะ สรุปแล้วค่าอาหารและค่าจัดส่งของออเดอร์นี้รวมกันอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า บาท เมื่อนำมาหักโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากที่เราซื้อมาจาก moomall ก็จะเหลือค่าส่วนต่างอยู่ที่ หกสิบห้า บาท อย่าลืมเตรียมให้ไรเดอร์ด้วยนะคะ อีกอย่างที่ลืมไม่ได้คือที่อยู่ที่จัดส่ง อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะคะ ออเดอร์นี้ใช้เวลาจัดส่งเพียง สิบถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น เพราะ Food Panda มีไรเดอร์ประจำพื้นที่ ทำให้เราได้อาหารที่ไวและค่าจัดส่งถูกอีกด้วยค่ะ เมื่ออิ่มอร่อยกับอาหารจาก Food Panda แล้ว อย่าลืมเข้ามารีวิวที่แอป moomall ด้วยนะคะ